ป้าปูจะมาเสนอเมนูอาหารของคุณย่าวันนี้นะคะ จะทำไข่กระทะให้คุณย่านะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะสองฟอง ไข่สองฟองนะคะ แล้วก็ โรยต้นหอม โรยต้นหอมเสร็จแล้วก็ ปิดฝานะคะ แล้วก็รอ รอมันสุกนะคะ ระหว่างที่รอไข่สุกนะ ระหว่างที่รอไข่สุกเราก็จะ ปิ้งขนมปังชิ้นเล็กๆพอทาน คุณย่ามักเด้ออันนี้ก็เป็นขนมปังอัน ขนมปังบ้านเมืองเพิ่นน่ะแม่พี่น้อง จะทำไข่กระทะ ปิ้งขนมปังให้คุณย่านะ คุณย่าจะทานแบบ ไข่กระทะเสร็จหรือยัง รอไข่กระทะสุกนะคะ ระหว่างรอไข่กระทะเราก็ไปปิ้งขนมปังกันนะ คุณย่าตื่นมาแล้วก็จะได้ทานเลยนะคะ ของเราเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เอาสุกเยอะนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ผ่อนไฟเลยนะคะ ถอดปลั๊กเลย แต่แซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็ปิ้งขนมปังให้คุณย่านะคะ อุ้ยร้อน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  เสร็จหนึ่งอย่างแล้วนะจ๊ะ แล้วก็รอให้คุณย่า ไปปลุกคุณย่าออกกำลังกายอาบน้ำแล้วก็มาทานข้าว อาหารของคุณย่าก็ได้เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีซุปผัก ซุปผักต่างๆนานานะคะ ซุปผักหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ไข่กระทะนะคะอันนี้เป็นอาหารเช้าคุณย่าเด้อจ้ามื้อแลงเพิ่นก็สิได้กินเป็นผัดผักภารกิจของอาหารของคุณย่าก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะต่อไปก็ป้าสิพาคุณย่าไปอาบน้ำนะจ้าอาบน้ำเตรียมตัวทานข้าวจ้าเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่มาเด้ออาหารเที่ยงคุณย่าก็เสร็จแล้วนะคะกะสิมีฝรั่งเศสขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ซุปผักนะคะแล้วก็ไข่กระทะเด้อจ้าเดี๋ยวเอิ้นคุณย่ามากินเนาะแม่เอา <laughs> มากินข้าวแล้วคุณย่ามาทานข้าวแล้วจับโต๊ะแม่แม่จ๋าคุณย่าทานข้าวจ้าโอ้คุณย่าเก่งขึ้นยังนี่อ่ะลุกขึ้นนะคะอ่ะเอามือจับมือนะคะจับมือยืนเอาขากลางออกยืนขึ้นหนึ่งหนึ่งสองสามโอ้คุณย่าเก่งมากไปวันนี้คุณย่าทานข้าวกับอะไรจ้าแนะนำหน่อยจ้าอันนั้นอะไรคะแนะนำหน่อยบอกชื่อหน่อยแล้ว
ขนมปัง
ขนมปังของอะไรคะน่ะฝรั่งเศสไหมอันนี้คือไข่กระทะอันนั้นคือแกงจืดคุณยายจะเริ่มต้นทานอะไรก่อนเริ่มต้นดื่มนมก่อนจ้าแซ่บบ่ปรุงให้เสร็จแล้วนะเอาใส่ซอสอีกไหมคุณยายว่าจืดไหมลองชิมก่อนนะจืดไหมคะเอาส้อมเอาใช้มือก็ได้ขนมปังเนี่ยคุณยายใช้กระดาษทิชชู่ไม่ได้นะเพราะอันตรายเดี๋ยวเผลอทานนะคะเราก็จะอ่าซักผ้าเปียกไว้ให้เช็ดมือคุณย่านะคะอ่ะแม่จ๊ะเอาไว้เช็ดมือนะคะใช้มือทานก็ได้คุณย่าเอาที่สะดวกนะคะเพราะเปื้อนแล้วเราก็เช็ดได้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะคุณยายจะชอบมากเลยนะคะตอนท่านยังแข็งแรงอยู่ท่านก็จะทานแบบนี้นะคะเป็นซุปผักเป็นน้ำชาค่อยๆทานนะคะคุณยายค่ะแม่กินข้ามนิดหน่อยคุณย่าจะทานข้าวเองแล้วนะคะเพราะว่าค่อยๆฝึกนะคะ คุณจะไปเฮ็ดเวียกละ
ค้าแบบว่า ให้ความ เราเราเรามอบ ความจริงใจไปให้ลูกค้าก่อนครับว่าแปลงนี้มันน้ำท่วมนะแปลงนี้มันน้ำไม่ท่วมมันน้ำท่วมตรงไหนบ้างเป็นยังไงบ้างก็อยากให้ลูกค้าสนใจตรงนี้ครับแล้วเราไม่มีคำว่าโกหกนะครับพาลูกค้าไปซื้อเพื่อความจริงใจของลูกค้าและผู้ซื้อด้วยครับ
เนี่ยเจ๊ปองให้ให้ที่เต็มที่เลยนะที่จงรักเจ๊ขึ้นเบอร์ให้ให้กับจงรักเลยนะให้สมกับที่จงรักแบบเหมือนดำน้ำขายอ่ะ
ได้เวลาโฆษณาไปหลายนาที
ใช่นี่จงรักให้ได้ฟรีเลยนะขอบอกเลยแต่ว่าเห็นใจมากเลยจงรักขายขนาดนี้คือยุคนี้นะต้องขายให้โลกจำและที่สำคัญที่เราชอบจงรักก็คือว่าจงรักบอกว่าเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมตรงไปตรงมา ไม่ด่าใครด้วยนะไม่ด่าใครไม่หยามเกียรติใครไม่หมิ่นเกียรติใครไม่ด้อยค่าใครและก็ไม่ลามไปถึงคนอื่นด้วย ไม่
เส้นทางขี่จักรยานนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตร กว้าง ห้า เมตร ซึ่งเส้นทางขี่จักรยานนี้จะแยก
คุณยาย ทานหมดแล้วใช่ไหมคะ
วิ่งและทางเดินครับพี่ปอ
คุณยายทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
สามจุดห้า กิโลเมตร
แซ่บบ่จ้า
เมตร
เนี่ย
ภายในทางวิ่งและทางเดิน
อร่อยมากค่ะวันนี้
ทางนราธิวาสกำหนดก่อสร้าง
คุณยายกับท่านเขาอิ่มแล้วนะคะมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญขอขอบคุณ แฟนคลับ ลูกหลานผู้ใหญ่บ้านน้ำตาลโกกีน้ำอ้อยและทุกคนที่บ่เอ่ยนามหรือเอ่ยนามก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของปวงชนทุกๆคนนะคะขอบคุณมากจ้าคิดถึงกินฮอดเหมือนเดิมเหมือนเก่า เนาะแม่เนาะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุแม่แม่
สองว่าท่านจะได้เข้าไปใช้และ
รวยรวยรวยแม่แม่
ใช้และสี่ท่านจะได้ใช้
พ่อดังๆให้ลูกหลานรวยรวยรวยแม่
และตอนนี้
รวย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 
คุณยายทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งดูคลิปหลานชายนะคะ แม่ เบิ่งคลิปผู้ใดน่ะ
รอดก็มี
ใส่ <laughs> แกก็นั่งดูคลิปหลานชายแกนะคะ ผู้ใดนะแม่น้อยๆนะผู้ใดแม่ว่านะผู้น้อยๆนะผู้ใดแม่ว่า
โอ้รอด
<laughs> ลูกบักรอดแล้วนั่นลูกพี่บิ๊กใส่หันมาเบิ่งดูใส่แม่เบิ่งหยังผู้ใดน่ะอ่ะแม่เธอมานี่
โอ้รอด
ลูกบักรอด <laughs> ลูกบักรอดว่าซั่นลูกบักรอดจังไดลูกไอ้บิ๊กเว้าใหม่ดู
หน่วยวิ่ง
โอ้ยผู้ใดน่ะคืองามแท้น่ะหลานไผ่ยายจันบ่โอ้แพรวพราวงามแท้เนาะแม่นะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเห็นลูกเห็นหลานนั่นเพิ่นก็ดีใจ หลังจากที่คุณย่าทานข้าวแล้วแล้วทานยาแล้วแล้วคุณย่าก็สิมานั่งเบิ่งคลิปอ่าหลานเพิ่นเด้อจ้าเด้อมื้อละนิดมื้อละหน่อยแล้วเพิ่นก็สินอนเว้นป้าก็สิไปเตรียมผ้าห่มหมอนมุ้งมาให้เลานอนเบิ่งหลานเลาเด้อจ้าเด้อ <laughs> พวนกินข้าวแล้ว นอนใส่แว่นตาเบิ่งหลาน เบิ่งอันคลิปหลานชายแม่บ๊ายบายก่อนแล้วแม่จ๋าโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งบ่คักย่อหัวขึ้นเบิ่ง <laughs> แม่เบิ่งไผน่ะ
เบิ่งอัน
ดูใครคะพูดดังๆหน่อยค่ะ แม่เบิ่งไผ
สอง
<laughs> แล้วเบิ่งหลานสะใภ้กับหลานหลานนาริตาแล้วเนี่ยบุญรอดก็อยู่ตัวนั้นแม่
อืม
<laughs> มันย้านบุญรอด <laughs> ตะเลิดตนแต่ว่าบัดสุดท้ายก็ให้บันปู่อุ้มนั่นล่ะแม่ปู่บุญรอดเพิ่นโอเคจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะจ้าคุณย่าทานข้าวทานยาแล้วตอนนี้เพิ่นก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนอนดูคลิปหลานชายสุดที่รักนะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมป้าปูสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดชั่วกาลนานเทอญสาธุบ๊ายบายจ้า